โอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆวันนี้นะครับแอดมินก็โอ้มาทำภารกิจที่ต่างจังหวัดตอนนี้ก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับยูคามาเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จะทำการที่จะลงหลุมแล้วนะครับผมก็ วันนี้ก็เลยเตรียมพร้อมความพร้อมไม่ทันก็เลยต้อง มานำเสนอข่าวดีๆนะครับให้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบข่าวตอนนี้แอดมินอยู่ที่ Facebook Fanpage ฮีโร่แมน Thailand เขาบอกว่ายกเลิกเคอร์ฟิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนวันไหนนะครับผมที่จะเราจะได้ยินข่าวดีว่า นายกจะยกเลิกเคอร์ฟิวให้กับเรา แหล่งที่มาของข่าวนะครับเว็บไซต์เก่งนิวนะครับ ได้ลงโพสต์ที่สิบสองมิถุนายนนะครับบอกว่าด่วนปลดล็อกยกเลิกเคอร์ฟิวเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีการรายงานว่า เลขาธิการนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะประธานนะครับคณะกรรมการเฉพาะกิจได้พิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกันและก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สองพันสิบเก้า และได้เสนอในที่ประชุมนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นประธานประเด็นการผ่อนปลนมาตรการระยะสี่ในกลุ่ม ธุรกิจสีแดงนะครับ ด้านพลเอกประยุทธ์ก็เห็นชอบนะครับให้ยกเลิกปลดล็อก การประกาศใช้ เคอร์ฟิวเพื่อต้องลดผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็ที่ผ่านมาประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ควบคุมสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิดได้นะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันอีก แล้วก็ล่าสุดนะครับศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สองพันสิบเก้า ก็ เห็นชอบนะครับให้มีการยกเลิกเคอร์ฟิว โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปนะครับฟังดีๆวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับจะยกเลิกเคอร์ฟิว คราวนี้นะครับก็เราก็จะได้ทำมาหากินกันอย่างปกติแล้วนะครับก็เป็นข่าวดีอย่างมากเลยที่ นำมาฝากกันวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนะครับเกาะติดสถานการณ์การเอาตัวรอดของแอดมินช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ที่มาทำภารกิจนะครับผม ที่สวนยูคานะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการขุดหลุมบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมีการรีวิวให้ติดตามให้กำลังใจกันด้วยวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ